ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MrNapChannel วันนี้เราจะอยู่กับเกม Smash Hero Go นะครับ ก็จะเป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม Legend of Mushroom เลยนะ ที่เป็นเกม Idle นะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นเกมใหม่หรือเปล่าไม่รู้อะแต่ผมเพิ่งเห็นแล้วมันก็จะเป็นเกมที่ยังไม่ได้ เปิดตัวแบบเป็นทางการนะ ในเท่าที่ดูเนี่ยยังเป็นเหมือนเวอร์ชั่นทดลองอยู่นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนออกมาเขาจะใช้เป็นชื่ออะไรจริงๆกันนะ แต่ว่าก็เลยยังไม่ขอบอกชื่อแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ผมก็เลยมาเล่นๆแก้ขัดนะ เล่นๆแก้ขัดตอนที่ระหว่างเล่น Legend of Mushroom แล้วยังแบบว่าไม่ได้มีอะไรใหม่ๆมามากนักนะครับ ก็มารีวิวเกมนี้กันเล่นๆ ก่อนละกันนะว่ามันจะเป็นยังไง พวกระบบเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะครับ เกือบจะเหมือน Legend of Mushroom แล้วกัน แต่ ใน skill หรือ บางคอนเทนต์นะครับ ก็จะมีเหมือนกันที่แตกต่างกันออกไปนะ แบบตัวนี้ถ้าเทียบ นะครับ จะคล้ายๆกับ ตัวของเวทแสงนะ แต่ว่าเห็นไหมว่ามันก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับ แบบตัว แบทแมนตัวนี้ที่จริงมันจะเหมือนกับ สายดาบของเรานะ แต่มันก็ ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ ดังนั้น ทริคในการเล่นแต่ละตัวละครเนี่ยก็อาจจะ เปลี่ยนกันออกไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบแล้วกัน ในเรื่องของระบบเนี่ย หลายๆตัวละครนะครับยังไม่มานะ มันยัง มีแค่แบบเป็นเหมือนตัวละครพื้นฐานอะนะครับ จะไม่ได้มีตัวที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็น special หรือเป็นอะไรยังไง พวก skill เอยอะไรเอยก็เหมือนจะสุดอยู่แค่ตัวนี้ ไม่มีพวกอมตะ ไม่มีสายฟ้าอะไรพวกนี้นะ ก็อาจจะต้องมีเทคนิคการเล่นที่ เปลี่ยนออกไปนะครับ แล้วก็มาดูแบบพวก arena ก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากก็มีลุย stage มีอะไร อันนี้เป็นวันที่ 7 นะ อันนี้เป็นวันที่ 7 ละ นะครับ ก็ เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เปิดบ่อยนะครับ ถ้าใครจะมาเล่นด้วยกันเนี่ยเข้ามาได้นะ เพราะว่ามันก็จะวนๆอยู่แค่นี้นะ แล้วก็พวกกิจกรรมที่เป็นได้เหรียญอะไรพวกเนี้ย คือ มันจะวนอยู่แค่ กิจกรรมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมใช้ตัวเนี้ย ใช้พืช แล้วก็กิจกรรมที่เป็น ในส่วนของใช้คูปอง skill กับคูปองสัตว์เลี้ยง เขาจะมีวนอยู่แค่นี้นะ คือเหมือนว่าพวกกิจกรรมเอยอะไรเอยอ่ะมันยังไม่ได้มาเต็มอ่ะเนาะ มันก็จะแบบว่า มีเท่าที่ basic มันมีเลย แล้วก็ที่เปลี่ยนจากของที่เราเล่นใน Legend of Mushroom อีกอันหนึ่งก็คือ ในกิลนะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้ของ Legend of Mushroom ก็จะเป็นแบบเหมือนเดินได้อะไรยังไงได้ใช่ไหมแล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างให้ดู ตัวนี้เขาจะมีแค่นี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายไม่มีอะไรมาก ตีบอสกิลนะ แล้วก็มีเป็นเหมือนตีเขาเรียกว่าเป็นตีบอสผ่านด่านนะครับ ก็เป็นบอสกิลนั่นแหละ ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ ตัว บอสสามหัวก็จะเป็นตัวนี้ นะ ก็มีอันนี้มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผ่าน มีพวกกุญแจพวกอะไรต่างๆ ก็จะมีเท่านี้ อาวุธเทพไม่ต้องไปเสียเงินหาหรืออะไรยังไงมีแค่อันเดียวนะครับ ตัวที่ว่าถ้าเป็น ในเกมเห็ดเราก็จะเป็น ขวาน นะ จะมีตัวเดียวเลยก็ ไม่ต้องไปเก็บอะไรมากมาย ยานก็จะมีเท่านี้นะฮะ นี่ยานมีแค่นี้เลย 4 ตัวที่เป็น 4 ตัวพื้นฐานที่ว่าเป็นแลกได้นะ ก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็ การเล่นจะเปลี่ยนไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ rune มันหา rune เวลเขาเรียกว่าอะไร rune ขั้น2ไม่ได้ไงมันจะมีแต่ rune ขั้น1นะ เพราะว่า กิจกรรมเอยอะไรเอยอ่ะมันไม่ได้มีครบอ่ะเนาะ มันก็จะมีแต่ ของเวล1อ่ะ ที่เป็นขั้นไม่ใช่เวล1ที่เป็น rune ขั้น1อ่ะเนาะอันนี้ถ้าคนเล่น Legend of Mushroom มาน่าจะเข้าใจ rune ขั้น1กับ rune ขั้น2อะเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีการเล่นที่เปลี่ยนไปจากเดิมแหละ แล้วก็ แต่ว่าภาพมันน่ารักดีนะ <laughs> อันนี้มาเล่นแก้เบื่อ ก็ภาพมันน่ารักดี นะ เนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็เล่นวนไปเรื่อยๆดูพวกเกี่ยวกับนี่นะ ขุดเหมือง มีอะไรเหมือนกันเลย นะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็ มีจับคนมีอะไร มีตรงไหนให้ดูอีก ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ น่าจะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็ในส่วนของวันนี้ที่จะมาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของตัวบั๊กในเกมนะ ว่า ให้ดูนะครับว่า ตัวนี้นะ เห็นไหมพลังมันกระโดดมากเลย คือ ที่จริงคนอื่นเขาก็ใช้กันในบางคนนะ แต่ว่าอันเนี้ยหลายๆคนไม่รู้แล้วกัน พูดอย่างนี้หลายๆคนไม่รู้ ว่ามันมีบั๊กของเกมอันหนึ่งที่ เอามาใช้ได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยง เห็นไหมตอนนี้ก็คือตัวของตัวละครของผมอะจะโดน monster วิ่งเข้ามาโจมตี ใช่ไหม แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะตายได้ถูกไหม เพราะว่าเนี่ย monster ตีแรงอ่ะเราตายแล้ว นะครับ ตัวบั๊กของมันอ่ะก็คือ 3 ตัวนี้ ลูกหมู 3 ตัวนะครับ ลูกหมู 3 ตัวมีหมูให้ได้ 3 ตัวนะ แล้วชีวิตจะง่ายขึ้นมากๆ หมูตัวที่ 1 จะเป็นสีฟ้านะครับ หมูตัวที่ 2 เนี่ย จะเป็น สีส้มนะครับ แล้วก็หมูตัวที่ 3 จะเป็นสีแดง นะครับ หาลูกหมู 3 ตัวให้ได้ แล้วชีวิตจะง่ายขึ้น ง่ายยังไง อ่ะ ดูนี่ ดูเลยนะครับ อ่ะ แต่ว่าโอเค มันจะมีบั๊กเนี้ย มันจะมีการค้างนิดนึง ทุกคนต้องระวัง ถ้าวิธีแก้ก็คือเนี่ย กดปลดออกนะ แล้วตัวละครมันก็จะเดินขึ้นมาได้ พอปลดออกปุ๊บ เราก็ใส่กลับเข้าไป แล้วดู คือตัวหมูเนี่ย เอฟเฟกต์ของมันนะครับ ก็คือการทำให้ ศัตรูนะครับ movement speed ลดลงนะ แล้วเมื่อใส่เข้าไป 3 ตัวปกติมันจะทับกันไม่ได้ไง ถูกไหม แต่อันเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นบั๊กของเกมนะ ก็คือมันใส่แล้วมันทับกันได้ คราวนี้ก็กลายเป็นว่าศัตรูเดินอยู่กับที่เดินมาไม่ถึงเรา มันก็ทำให้เราตีฟรีเลย เนี่ยดูผ่าน stage ได้แบบง่ายดายนะครับ ตีฟรีเลย monster มาบอสมาไม่ถึงตัวนะครับ เราก็ใส่แค่พลังโจมตี <laughs> ยัดไปรัวๆนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick นะที่จะเอามาคุยกันสำหรับคนที่อยากจะ มาจอยตี้กับผมนะ ก็มาได้นะ รู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเปิดเซิร์ฟหนึ่งอ่ะ จะใช้เวลาเปิดประมาณครึ่งเดือนเลยมั้ง ถึงจะเปิดเซิร์ฟหนึ่งนะ ตอนนี้มีอยู่แค่ 8 เซิร์ฟนะครับ อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟที่ 8 นะ ก็ถ้าใครสนใจนะก็มาจอยมาเล่นกันได้นะครับ ส่วน trick นี้นะ ผมจะบอกว่า trick นี้ใช้ได้ทั้งกับ 1 นะครับ ก็คือ stage 2 ก็คือบอส 3 หัว เพราะว่าบอส 3 หัวกลายเป็นว่าเขาหยุดขยับอะแล้วเขาตีเราไม่ได้ และอันที่ 3 นะครับ ก็คือบอสกิลนะครับ บอสกิลก็คือจะมีเนี่ย ระยะเวลา 30 วิใช่ไหมเนี่ยเขาก็จะค้างอยู่แบบนี้คือมา action มาจนถึงตรงจุดที่จะตีเราอะไม่ได้ เราก็จะได้ตีเขาฟรีๆเลยนะครับในช่วงนี้ ก็ลองดูกันนะครับสำหรับคนที่จะลองโหลดมาเล่นตามนะ เดี๋ยวผม ขึ้นชื่อ แอปเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ลอง search กันดูว่าจะลองมาเล่นกันไหม <laughs> เผื่อเล่นแก้เซ็งนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วเราก็ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งไง สำหรับตัวของฮีโร่นะครับ เกมนี้จะต่างกับ Legend of Mushroom แบบชัดเจนเลยนะครับ ก็คือวิธีการหาฮีโร่ แบบของในเกมเฮดอะก็คือมันจะแยกตามสายถูกไหม แล้วเราก็ เปลี่ยนอยากเล่นสายไหนก็ไล่ตามสายไป พอจะเปลี่ยนสายเราก็ต้องมีการใช้เพชรซื้อ ตัวรีในการเปลี่ยนสายถูกไหม แต่ตัวนี้ มันคือเหมือนเรามีการ์ดตัวนี้แล้ว เราก็สามารถสลับเปลี่ยน สลับเปลี่ยน สลับเปลี่ยน สลับเปลี่ยนแต่ละตัวได้เลยนะครับ จะใช้ตัวไหนเราก็เปลี่ยน แล้ววิธีการหาการ์ดตัวนี้พวกนี้คืออะไร การ์ดพวกนี้ก็คือหาได้จากการเนี่ยแลกนะครับ การใช้ตัวหินเขียวแลก หรือ หินเขียวมาจากไหน ก็มาจากการสุ่มพวกนี้แหละ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูเลย ตอนนี้มีอยู่ 28 สุ่มนะครับ 28 สุ่มดูซิว่าจะโชคดีออกเป็นตัวไหนไหม ก็คือเนี่ยมันจะแยกระดับตามนี้เลย ถ้าเป็น SS Hero นะครับ โอกาสออก 1% S Hero โอกาสออก 2.5 นะ แล้วถ้าเป็นพวกชาร์ตอะไรต่างๆก็ 30% นะครับ อันนี้ผมก็สุ่มโชคดีนะ กดออกมาได้ 2-3 ตัวเนี่ย นะครับ ก็เลยลองดูนะว่าจะเป็นยังไงเนี่ยแบบเนี้ยก็ได้ แล้วได้ตัวซ้ำนะ ก็จะได้ชาร์ตเพิ่มขึ้นมานะ อันนี้ได้ชาร์ตเพิ่มขึ้นมา เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ สุ่ม ขอสุ่มอีกที ปึ๊บ แบบนี้ไม่ดวงไม่ค่อยดี แต่ว่าเราก็จะเก็บชาร์ตเขียวพวกนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เพื่อเอาไปแลกได้อยู่ดีนะครับ แล้วก็พวกชาร์ตพวกนี้เรามีได้ฟรีวันละ1ครั้ง แล้วก็ ผ่านกิจกรรมผ่านอะไรนะครับ ก็จะได้ชาร์ตมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ พวกลุย stage ในกิลนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าทุกคนสามารถมีตัวละครครบทุกตัวได้ ไม่ได้ยากเลยนะ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยน สลับตัวได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย ไปจริงละ